ไม่ถามเรื่องนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าชาวเน็ตเขาเมาส์มอยกันเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องราวความสัมพันธ์กับณเดชน์ค่ะ
ค่ะ อืม
ที่หลายคนบอกว่าทั้งสองคนมีปัญหากันหรือเปล่า เพราะว่าฝ่ายชายก็ออกมาบอกว่าเลื่อนงานแต่งออกไปแบบไม่มีกำหนดเลย งานนี้ญาญ่าบอกว่าไม่ต้องตกใจค่ะ ที่เลื่อนงานแต่งออกไปเพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่งานเยอะมาก โดยเฉพาะณเดชน์กำลังจะมีละครเวทีด้วย และตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังแฮปปี้กันดีเหมือนเดิมค่ะ
ทั้งหนังละครละครเวที จริงๆอยากอยากจะ support พี่แบร์ค่ะ นักแสดงจะข้ามไปทำละครเวทีค่ะแล้วมันไม่ง่ายเลยมันเป็นแบบพื้นที่ใหม่ที่เขาไม่เคย explore ควรจะต้องทำให้มันเต็มที่ไปเลย ไม่ได้รีบอะไรกันขนาดนั้น แต่เขาพูดถูกค่ะ ก็ยังไม่ได้ยังไม่มีวันยังไม่ได้ plan ด้วยซ้ำค่ะโฟกัสอย่างเดียวของของพวกเราตอนนี้แบบย่า chill ค่ะตอนนี้ย่ามีแค่ละครเรื่องเดียว แต่ว่าพี่แบร์เขาทำเยอะมากย่ารู้ว่าการที่แบบเรารับ character เยอะรับชิ้นงานเยอะ มันไม่สามารถโฟกัสอย่างอื่นได้แน่นอนค่ะ เพราะว่ากลับมาถึงบ้านสี่ทุ่มตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ต้องเป็นคนอื่นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่อยากกดดันค่ะ โอ้ no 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 ไม่ได้รีบไม่ได้รีบไม่ได้รีบแบบไม่ต้องไม่ต้องพรุ่งนี้แบบปีหน้าปีถัดไปไม่ไม่ได้รีบเลยค่ะ แต่ยังไม่มี plan อะไรเลยค่ะ like ไม่มีวันด้วยอือหือก็ถ้าถ้าได้วันเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาบอกเลยค่ะ
ตามนั้นนะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะคะ